เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม PREWERTH นะผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Roblox ใน map Last Pirates อีกแล้วนะผมวันนี้นะครับผมผมจะมาพาทุกคนนะครับมาเอ่อเอ่อรู้เอ่อเรียนรู้เออหรืออะไรมาบอกวิธีการฟาร์มเงินนะผมเนี่ยเงินเนี่ยให้มันเร็วๆนะผมว่ามันต้องฟาร์มยังไงนะครับผม ก็วิธีการฟาร์มเดี๋ยวผมขอปิดเพลงก่อนนะแป๊บนึง <laughs> โอเคส่วนวิธีการฟาร์มนะผมก็ง่ายๆเลยนะผมที่แบบง่ายที่สุดก็คือนี่นะครับผมอ่าอันนี้อาจจะต้องใช้เลเวลเยอะหน่อยนะผมก็คือมาเกาะนี้นะผมเนี่ยมาเกาะนี้เลยเห็นไหมมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะผมมันจะมีบอสตัวนี้นะครับผมซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยมันเลเวลสี่ร้อยเลยนะผมแต่การฆ่ามันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะผมเพราะว่าเออเราก็อ่านี่ไงเออเราก็พิมพ์ไปบอกเพื่อนนะครับว่าให้มาช่วยตีบอสไฟหน่อยนะครับผมช่วยตี บอสไฟหน่อยครับประมาณนี้นะครับ ช่วยตีบอสไฟหน่อยครับนะผมบอสตัวนี้นะผมสามารถเออเขาเรียกว่าอะไรฆ่าแล้วนะผมได้เงินนะผมสองแสนบาทเลยนะก็เราก็ถ้าไม่มีใครมาช่วยก็เราก็ตีเองก็ได้นะแต่มันจะนานนะครับผมผมก็ดูเลเวลตั้งสี่ร้อยเลยนะครับคือถ้าเราตีเองเนี่ยมันนานมากนะครับผมเพราะว่าดูดิ damage เรานะครับผมกว่าจะเข้านะผมคือมันเลเวลสี่ร้อยเลยไงมันก็ต้องใช้เวลาในการตีนานมากนะผมแต่เอ่อถ้าเราให้เพื่อนมาช่วยเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับผมแต่ผมเอ่อตอนนี้คือไม่มีใครมาช่วยผมเลยฮะก็เอาเป็นว่าตรงนี้ก็คืออ่าเงิน ก็เป็นเงินสองแสนนะผมถ้าฆ่าได้นะผมก็ให้เพื่อนมาช่วยฆ่านะผมคือเราตีนิดเดียวเนี่ยเออถ้าเราตีแล้ว damage เข้าเนี่ยแล้วคนอื่นมาตีตายนะผมเราก็ได้เงินด้วยนะผมเราก็ได้ได้เงินด้วยนะผมคือเราได้ได้เงินเลยนะครับผมสองแสนนะครับ ก็แบบเราไม่ต้องฆ่าก็ได้แบบมันจะเป็นแบบเออเป็น level share เป็นอะไรนี่แหละเออถ้ามีเพื่อนมาฆ่าได้เราก็ได้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าดีเลยนะผมส่วนเอ่อของบอสตัวนี้จะเอ่อมันชื่อว่าบอสเฟรมเนาะก็ใช้เวลาตีค่อนข้างนานนะผมเพราะว่ามันเอ่อค่อนข้างที่จะถึกนั่นเองส่วนต่อไปก็จะเป็นบอสเยตินะผมซึ่งบอสเยตินี่จะตีง่ายขึ้นนิดนึงเพราะว่ามันเลเวลประมาณสองร้อยห้าสิบนะครับก็นี่มีคนมาช่วยแล้วนะทุกคน นี่มีคนมาช่วยแล้วนะครับแล้วก็ สามารถเอ่อ ally เขาได้นะครับผม ally เขาได้นี่ไงเพื่อไม่ให้แบบ โดน damage นะครับผมไม่ให้โดน damage ของเรานะครับ นี่เป็นไง เราก็ช่วยเขาตีไปนะครับผม เขาน่าจะโหดมากคนนี้ เป็นไง โหดมากนะ เดี๋ยวไปขอผลหน่อยดีโอเคครับ <laughs> นี่ไงเราพิมพ์ปุ๊บจะมีคนมาช่วยเลยนะครับผมเพราะว่า มันได้เอ่อทุกคนนั่นเองนะผม สำหรับคนที่มาตีก็ได้หมดนะครับ นี่เพื่อนเรายังโหดนะครับผมเราก็ตีไปเสริมไปนะผม เนี่ยเห็นไหมคนอื่นก็รับอะไรเรามันก็จะเห็นแบบจุดตรงนี้หมดเลยนะครับผมเราก็ตีกันสองคนพอตอนนี้ เพราะว่าคนอื่นมาช้านะครับผม มาช้าอดนะครับผม โอเค เป็นไงบ้างตอนนี้ เขาใช้บิเซนโตะเลยนะคนนี้น่าจะโหดมากนะ โอเคเห็นไหม พอเขาตีตายนะผมเราก็จะได้ เงินสองแสนแล้วก็ อ่าเลเวลด้วยนะครับผมนี่เห็นไหม เป็นไง แล้วก็มาอัพได้นะผมคือผมจะอัพเป็นเลือดก่อนนะกันตอนนี้ นะครับ คนนี้น่าจะเอาวีคผลแล้วหรือเปล่าทำไม skill เขาเท่จัง นะต่อไปก็จะเป็นบอสเยตินะครับผมบอสเยติมีบอสหนวดขาวมีบอสเอเดลมีหลายบอสนะผมแต่ที่หลักๆที่ผมมาฟาร์มก็คือบอสไฟนะผมเพราะว่ามันตายง่ายกว่าตัวอื่นแล้วก็แบบมันไม่มันไม่ตายง่ายเกินไปนะแล้วก็มันก็ให้เงินเยอะนะผมสองแสนก็เอาไปสุ่มผลได้นะผม ก็เดี๋ยวเราจะไปอ่าสุ่มไอ้เจ้าตัวของสีฮาคิกันนะผมก็ก่อนอื่นเราจะไปที่เกาะแรกก่อนนะผมเนื่องจากเขาบอกว่ามีคนขอผลนะแต่ผมไม่ได้ไปแจกนะเดี๋ยวเราจะไปดูว่า มีคนให้ผลหรือคนทิ้งผลไว้ไหมนะผมแล้วเราก็จะมา เกรียนเขากันนะ <laughs> ถ้ามีแบบเอ่อมีคนทิ้งผลดีๆเนี่ยเราก็จะไปโดนะครับผมโอเคไหนดูซิเฮ้ยผลไฟอ่านี่ตื่นแล้วนะผมผลไฟน่าจะตื่นแล้วดูดิผลดีไหมผลอะไร ตูม ดีไหน <laughs> ผลดี ตังหมดแล้วเฮ้ยนี่ไงมีคนทิ้งผลล่องหนไว้ด้วยนะครับ นี่คือผลกากที่สุดนะครับผม นี่ทิ้งไป <laughs> เฮ้ยคนนี้ฮาคิสีเขียวอะเท่จัดนะครับ อืม เป็นไงเขาจะสุ่มไหม แต่มอนตีเข้าอ๋อคืออะไรวะไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาพูดอะไรกันไม่รู้นะแต่ตอนนี้เราไปนี่ก่อนนะผมเราไปเปลี่ยนสี ฮาคิก่อนนะส่วนตรงไปเปลี่ยนสีฮาคินะผมจะเป็นเกาะเล็กๆตรงนั้นนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้เพราะว่าเกมนี้มันก็ออกมานานแล้วเนาะแบบนี้ก็ออกมานานแล้วแล้วก็น่าจะรู้หมดแล้วแหละเออคือผมเพิ่งมาเล่นไง มาเล่นเมื่อวานนะก็ อาจจะเพิ่งรู้นะผมคนอื่นน่าจะรู้หมดแล้วนะก็ส่วนของไอ้เจ้าบอสไอ้ปลาไหลอ่ะเออ ไอ้เจ้าทะเลน่ะมันแบบ drop เงินแค่แสนหนึ่งนะผมคือมันได้น้อยมากนะ คือแสนหนึ่งนี่มันได้น้อยมากถ้าไปตีกับบอสไอ้ เขาเรียกว่าอะไรบอสไฟเนี่ยบอสไฟมันยังได้เยอะกว่านะผมแล้วก็เลือดน้อยกว่าด้วย ส่วนในบอสไอ้เจ้าทะเลเนี่ยมันเลือดเยอะนะผมประมาณหนึ่งล้านเลยหรือเปล่าน่าจะประมาณหนึ่งล้านนะครับแต่มันแบบได้เงินแค่แสนเดียวอะไรประมาณนี้มันก็ไม่คุ้มนะครับผมไม่คุ้มเวลาเลย มาเราสุ่มสีนะครับเราจะได้สีอะไร สีฟ้าอย่างนั้นเลย ฮาคิสีฟ้า ดูดิ สีฟ้า งะ เป็นไง สีเท่ไหม แต่มันไม่เข้ากับผมว่ะ เอออยากได้สีแดงว่ะโอ้สีเขียว <laughs> ดูนะครับผมสีเขียวจะเป็นไง นี่สีเขียวว่า ว่าแล้วนะผม พูดปุ๊บเกิดปั๊บนะผมนี่เจ้าทะเลเลยนะครับผมอันนี้คือตัวฟาร์มเงินอีกตัวหนึ่งนะผมแต่ผมว่ามันไม่คุ้มโอเคสีม่วง เอาชื้อเป็นไงที่ไหม โอเคเราต้อง ผมแนะนำนะผมให้มา set spawn ที่ตรงนี้ไม่งั้นก็ที่เกาะลอยฟ้าก็ได้แต่มันต้องไปอ่าตรงนั้นนะครับผม โอเคเราจะมาตีเจ้าทะเลกันนะ ก็มันจะให้ประมาณหนึ่งแสนบาทนะผมถ้าช่วยกันตีก็ อาจจะเร็วนะถ้ามีคนเทียบๆอยู่ใน map อะไรประมาณนี้ในเซิร์ฟประมาณนี้ แล้วก็พิมพ์ไปมาตีเจ้าเจ้าทะเลนะครับโอเคมาตีเจ้าทะเลนะครับ นี่แล้วก็ set spawn ตรงนี้นะครับแล้วก็ อ่าเอาเรือไปนะครับผม แนะนำเอาเรือไปนะครับผมเพราะว่าเราเข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะครับผม โอเคเอาเรือใหญ่ไปเลยนะครับผมเผื่อมีคน มานี่ด้วยนะ นี่ แล้วก็ ขึ้นเรือไปนะครับ อันนี้คือเรา area ให้หมดก่อนนะครับ เจ้าเจ้าทะเลตียากใช่เจ้าทะเลตียากมากนะผมแล้วก็ค่าตอบแทนแบบน้อยอ่ะเออ มันน้อยอ่ะแต่ แบบอยากตีนะเออ อยากตีครับอยากตี ตีให้มันตายตายไปซะเออ เงินก็ได้น้อยขอผลใช่ของก็ drop ยากใช่แล้วมัน drop ยากตีแล้วก็แบบ ได้น้อยนะแต่ ไม่รู้ทำไมผม ชอบมาตีนะ เพราะว่าเออมันไม่มีมันไม่ค่อยมีอะไรทำนะแล้วก็ไปฟาร์มก็ได้ แต่ตรงนี้ผมจะ ลองตีดูเผื่อมีคนตีด้วยนะ นี่ตีไป นะครับเฮ้ยทำไม fireball ผมมันไม่เข้าเลยวะ ก็ไม่เหมือนเหมือนว่าจะไม่มีคนมาตีกับเราเฮ้ยนี่ไงมีคนหนึ่ง ไม่ใช่ผลอะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่เขาตายเลยว่ะทีเดียวเขาตายเลยว่ะ โอเคมีคนเลเวลแปดร้อยแล้วนะผมแต่ไม่มีใครมาช่วยเราตีเจ้าทะเลเลยว่ะ เหมือนว่าเออ จะไม่มีคนมาตีนะ แต่เราก็ รอดูสักนิดนะผมเผื่อจะมีคน มาช่วยไม่ทำไม fireball ผมมันไม่เข้าเลยวะ โอ้โห fireball ไม่เข้าเลยวะ นี่มีคนว่ายน้ำอยู่ ไม่มีคนเดินบนน้ำเขาใช้ผลน้ำแข็งนะครับ เนี่ยมีเราสองคนที่มาตีอย่างนั้นเลย ปีไหนมันจะตายเนี่ยเราตีสองคนเห็นไหมเลือดเลือดเยอะมากนะผม เลือดเจ้าทะเลนี่เยอะมากนะครับ ก็เจ้าทะเลนี่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานเลยมั้ง น่าจะใช่นะเพราะว่า เออผมถาม น้องที่อยู่ในยิตนะผมเขาว่าเออ มันมีด้วยหรืออันคือผู้เล่นเก่าคือไม่ได้เล่นนะครับมันน่าจะอัปเดตมาใหม่แหละ น่าจะอัปเดตมาใหม่นะครับ ตอนนี้คือ ไม่มีคนมาช่วยตีเลยอย่างนั้นเลย เราตีแค่เอ่อคนน้อยๆเนี่ยมันตียากมากนะผม ตียากมากเวลก็ตันแปดร้อยห้าสิบแล้วนะครับนี่นี่มาแล้ว มากันเยอะเลยนะครับ เยอะตรงไหนวะ ก็มาเรื่อยๆนะครับผมมาเรื่อยๆเราก็จอดเรือตรงนี้นะผมไม่ต้องไปจอดแบบ ใกล้ๆขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆเพื่อมีคนแบบ มาตีช่วยเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ตอนนี้คือ หายไปในหมดปะเออ หายไปในหมดนะครับคือผมตีคนเดียวเลยตอนนี้ ตีคนเดียวบอกเลยว่ายากมากครับผมแล้วก็ไม่ตีเลยแล้วกันโอเค อันนี้คือความรู้ทั้งหมดที่ผมมีนะผมในตอนนี้นะ ก็อาจจะอ่าผิดพลาดไปบ้างนะผมก็ขออภัยเพราะว่า ผมเพิ่งเล่นเนาะก็ไม่ได้เล่นตั้งนานนะ ผมไม่ได้เล่นมานานแล้วนะเออคือผมจะพูดยังไงผมเพิ่งเล่นนะเออผมไม่ได้เล่นแบบไม่ใช่คนเล่น ไม่ใช่คนที่เล่นนานแล้วเออ ไม่ใช่คนที่เล่นนานแล้วผมผมเพิ่งเล่นนะมันก็จะ กากๆนิดนึงแล้วก็ผมเพิ่งรู้นะผมรู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้เพิ่งรู้เลย นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผม ถ้าเอ่อมีข้อผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะผมก็สำหรับวันนี้ก็คงเป็นเท่านี้แหละมือคือไม่คือไม่มีเพื่อนมาช่วยตีเลยนะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะผม
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแช่คานข้าแช่คานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด